สวัสดีครับ อาจารย์เจี๊ยบครับผม ตอนนี้ก็ แม่ง <laughs> ได้ จะพูดว่ากี่เปอร์เซ็นต์ดีล่ะ รายงานความเคลื่อนไหว ก็ จัด art นะครับ เป็นที่น่าพึงพอใจระดับหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ายังแค่จัด art ก็เอาตอนนี้กลับมาดูว่ายังไม่เสร็จอีกเหมือนกัน คือต้องเพิ่มสีส้มลงไป เพราะว่า คิดว่าจะไปเพิ่มตรงท่อแล้วก็เพิ่มตรงไอ้นี่ครับ แล้วเดี๋ยว จะให้ดูงานจัด art ที่จัดไปครับ อาจารย์แป๊บหนึ่งครับ อ้าว นี่ครับผม นี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ เป็นทางยาวนะครับ แยก layer แล้ว ระหว่าง layer ท่อกับ layer ทีวีนะครับ จัดจนปวดหัวเลยครับ เรียงท่อเนี่ยครับ แต่ว่า <laughs> ความจริงก็ต้องบอกว่าเอาเวลาไปทำวิชาอื่นอยู่ครับ จะ pan นกบินมาจากทางด้าน ซ้าย เอ๊ะ ขวาอาจารย์ pan นกบินอย่างนี้แล้วก็ pan ไปเรื่อยๆยังแก้ไม่ดีเลยอะความจริงแล้วต้องมีเส้นเวกเตอร์ที่แบบโดน mark อีกอะ เนี่ย เดี๋ยวจะไปทำดูอะต้องไป คิดว่าอยากปรับ art ใหม่ ตอนนี้สีดำ สีเทา สีโทนเทาๆดำๆมันเยอะ ก็ดูดีขึ้นไม่สะเดิดแล้วอะ แต่ว่า ยังเหลืออีกหลายอย่างที่ต้องทำเลย แล้วก็ มีในเรื่องของเพลงด้วย ไปหาเพลงมาแล้ว คิดว่าอยาก ซาวอันนี้ก็น่าใช้นะ เดี๋ยวให้ดู ได้ยินเปล่าวะ แป๊บนึงนะ เนี่ยอาจารย์จะเฟดเข้าช่วงนี้แหละ เนี่ยครับ แล้วก็ ขอรายงานความเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอาจารย์ แล้วก็ขอรายงานความเคลื่อนไหวไว้เท่านี้ก็หาเพลงมาไว้เยอะเหมือนกัน แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเลย เพราะว่า เพลงมันไม่มีแบบ30วิเป๊ะๆก็ต้องไปนั่งตัดเพลงกันอีกทีนึง ยังไงก็ รายงานไว้ก่อนนะ อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของวันศุกร์นะครับ เสาร์อาทิตย์นี้เวลาเต็มคิดว่า ก็คงจะรายงานรายวันอะว่าไปถึงไหนแล้ว แล้ววันจันทร์ก็ อันนี้วันจันทร์นี่คือส่งงานใช่ไหม วันจันทร์นี่คือต้องส่งเลยใช่ไหมคะ โอเค โอเค งั้นก็แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์